ย่างหมูเด้อจ้า ย่างไส้หมูเด้อ นี่ ย่างไส้หมู หน้าบ้านนะจ๊ะ เพราะว่าป้าคนนั้นลาวก็ย่างหน้าบ้านลาวเลยเนาะ ย่างไก่แหม เธอก็ยับมาทางพี้แหน่ อยู่เหนือลมแหน่ มันจั่งบ่ควน พี้แหม พี้เหนือลมอยู่ทางพี้ เออ นั่นล่ะ คือเหนือลม ผู้ฮ้ายควรหนี ผู้ดีควรใส่ ควรใส่แต่ฉันเด้สู ย่างเนื้อนะจ๊ะ
ใส่ ใส่
เอ้ย ย่างไส้ <laughs> เป็นตาแซ่บเนาะ อันนี้แจ่วเนาะ แจ่วย่างไส้นะจ๊ะ แจ่วย่างไส้ ยับขึ้นมาทางพี้ ผู้ฮ้ายควรหนี ผู้ดีควรใส่ นี่แจ่วน่ากินมาก อาจจะมีพุงนิดหน่อยในการยืนนะคะ น่ากินมาก <coughs> ย่างวันหยุดนะจ๊ะ ขออภัยหลายๆ อันนี้พอต้มสุกแล้วไม่ต้องย่างนานก็ได้นะจ๊ะ